คุณผู้ชมค่ะเรื่องเหตุการณ์ไฟไหม้เป็นสิ่งที่อันตรายหลายคนรู้กันดีอยู่แล้วแต่คำถามคือจะป้องกันกันยังไงวันนี้มาคุยกันกับคุณกระเตนวราพรสมพงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่กระเตนคะวันนี้มีเรื่องมาเตือนภัยกันด้วย
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องสำคัญเลยอยากให้คุณผู้ชมตั้งใจฟังกันให้ดีๆเลยค่ะ อย่างเต็นเนี่ยคือเต็นอ่านข่าวมา 20 กว่าปีแล้วค่ะ แล้วก็สิ่งที่เจอบ่อยมากๆเลยก็คือข่าวไฟไหม้นั่นเองเยอะมากจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเวลาเกิดเหตุทีนึงเนี่ยนะคะ คนส่วนใหญ่ก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกนะคะ ไม่รู้ว่าจะดับไฟยังไงความเสียหายที่เกิดขึ้นเวลาไฟไหม้แต่ละครั้งก็หลักล้านนะคะ
อา
นั่นยังไม่รวมการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตที่ประเมินค่าไม่ได้แต่ได้เคยไปคุยกับนักดับเพลิงค่ะ
โอ้โฮ ค่ะ
เขาบอกว่า 100% ของคนที่เจอไฟไหม้ไม่เคยมีใครคิดว่าจะเกิดเรื่องนี้กับตัวเองค่ะ
โอ้อันนี้จริง
เหตุไฟไหม้ส่วนใหญ่เนี่ยมันมาจากต้นเพลิงใกล้ๆตัวทั้งนั้นเลยนะคะ เราต้องถามตัวเองดูว่าที่บ้านเรามีครัวไหมชอบทำอาหารหรือเปล่า
ค่ะ
จุดธูปเทียนไหว้พระไหมนะคะ แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือเปล่า ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นต้นเพลิงได้ทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วนักดับเพลิงเนี่ยเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าวิธีที่ดีที่สุดในการที่จะป้องกันไฟไหม้ก็คือเวลาเกิดต้นเพลิง เราต้องดับต้นเพลิงให้ได้ภายใน1 นาทีนะคะ ไม่งั้นมันจะลุกลามบานปลาย
โอ้โฮ
แล้วกลายเป็นไฟไหม้ค่ะ
ค่ะ
แต่ถามก่อนว่าที่บ้านเราเนี่ยมีอุปกรณ์ดับเพลิงไหมคะ แล้วถ้ามีรู้วิธีใช้หรือเปล่า วันนี้เต็นเจอแล้วค่ะ สิ่งที่จะมาช่วยแก้ปัญหานี้นะคะ นี่ก็คือ Anyone นะคะ Anyone เนี่ยคือนวัตกรรมการดับเพลิงนำเข้าจากเกาหลีนะคะ
ค่ะ
สิ่งนี้จะเปลี่ยนการดับเพลิงที่ดูยุ่งยากและน่ากลัว ให้มาอยู่ง่ายๆในกระป๋องนี้ค่ะ Anyone เนี่ยค่ะน้ำหนักเบานะคะแล้วก็ใช้ง่าย เวลาเกิดไฟไหม้ตรงไหนนะคะ
ค่ะ
ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเปิดฝาแล้วก็ฉีดไปตรงต้นเพลิงนะคะ
ทำไงคะ โอ้โฮ
ฉีดไปแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าไหม้ตรงพัดลม
ค่ะ
ฉีดไปตรงพัดลม
ค่ะ
ไหม้ที่กระทะก็ฉีดไปที่กระทะ แค่นี้ก็สามารถดับไฟได้แล้วนะคะ แล้วคุณผู้ชมดูตรงนี้ค่ะ นี่คือหัวสเปรย์ที่เขาออกแบบมาพิเศษให้มีความทนทาน
อา
เวลามันตกหล่นลงไป ก็สามารถใช้งานต่อได้อีกนะคะ
ค่ะ
ไม่แตกง่ายๆ
อืม
นี่คือความคุ้มค่าที่เขาออกแบบมาให้เหมาะกับการช่วยในการดับเพลิงนะคะ
ค่ะ
Anyone จะเก็บเอาไว้ที่ไหนก็ได้นะคะ เก็บไว้ที่บ้านห้องครัว ห้องรับแขก หรือจะไว้ที่รถก็ได้ค่ะ
อืม
Anyone เนี่ยได้รับการรับรองมาตรฐาน KFI สถาบันป้องกันอัคคีภัยจากเกาหลีค่ะ นักดับเพลิงเนี่ยเขาไปทดสอบแล้วใช้งานได้จริง
โอ้
เต็นเองก็ไปทดสอบใช้งานได้ง่ายมากๆ แล้วก็ดับไฟได้จริงนะคะ
ค่ะ
เชื่อว่าหลายคนที่ดูทีวีอยู่ตอนนี้อาจจะคิดว่าโอ้ไฟไหม้ยังไม่เกิดขึ้นกับบ้านเราหรอกนะคะ
จริงค่ะ
ยังไม่ต้องมี Anyone ก็ได้ยังไม่จำเป็นนะคะ
ค่ะ
คนที่เจอไฟไหม้ก็คิดแบบนี้ค่ะ
โอ้
อย่าลืมนะคะที่นักดับเพลิงเขาบอกว่า 100% ไม่เคยมีใครคิดนะคะว่าไฟไหม้จะเกิดขึ้นกับตัวเอง ดูอย่างคนใกล้ๆตัวเลยนะคะ
ค่ะ
ปานธนพรคุณผู้ชมคะ
โอ้
ปานเนี่ยไปปฏิบัติธรรมแล้วไปทำอาหาร
ค่ะ
ก็เกิดไฟไหม้ในห้องครัวค่ะโอ้โห กว่าจะดับได้เนี่ยลุกลามบานปลายนะคะ
โอ้โฮ
ตอนนี้ปานธนพรเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่มี Anyone ติดบ้านเอาไว้แล้วค่ะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายผู้สูงอายุใช้ Anyone ได้แน่นอนนะคะเป็นรับประกันใช้ง่ายมากๆเลย เราอย่าคิดนะคะว่าไฟไหม้เนี่ยจะไม่เกิดกับบ้านของเรา 100%ไม่เคยมีใครคิดค่ะว่าไฟไหม้จะเกิดขึ้นกับบ้านของตัวเองจำได้ไหมคะที่นักดับเพลิงบอกนะคะแต่ถ้าวันหนึ่งมันเกิดขึ้นมาแล้วคะคุณผู้ชมหมดตัวเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โจรปล้น10 ครั้งไม่เท่าไฟไหม้ครั้งเดียวนะคะเพราะฉะนั้นป้องกันไว้ก่อนก่อนที่จะสายวันนี้เรื่องเงินอย่าเพิ่งไปคิดเยอะนะคะวางไว้ก่อนบ้านทรัพย์สินของเราที่หามาทั้งชีวิตอันนี้สำคัญกว่าอันนี้หลักล้านนะคะแต่
ใช่ค่ะ
Anyone เนี่ยหลักพันเท่านั้นเองมีติดบ้านเอาไว้อุ่นใจนะคะเป็นเรื่องของการลงทุนเรื่องความปลอดภัยลงทุนแบบนี้ยังไงก็คุ้มค่ะ
สะดวกสบายขนาดนี้นี่พี่กระเต็นต้องมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากชาวเนชั่นทีวีแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
มาที่นี่จัดโปรมาให้ใครที่เงินยังไม่มีเงินเดือนยังไม่ออกไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงนะคะไม่ต้องกังวลเพราะว่าเต็นใจป้ำจัดนี้จัดให้เลยนะคะจัดให้พิเศษจองไว้ก่อนจ่ายทีหลังก็ได้นะคะแล้ววันนี้รายการนี้ต้องบอกพิเศษมากๆเป็นรายการแรกที่เต็นเอาโปรนี้มาให้นะคะแค่คุณผู้ชมโทรจองมาให้ทัน
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
ที่นี่ที่เดียวนะคะโทรมาจองให้ทันตัดสินใจโทรมาเลยนะคะวันนี้เต็นจัดให้แบบนี้ค่ะทุนประกันอัคคีภัยให้2ฉบับนะคะรวมแล้วเนี่ยทุนประกัน 600,000 บาทให้คุณผู้ชมไปเลยแค่โทรมาให้ทันนะคะที่ 02-111-6000 หรือ Line @anyone 119 ค่ะโปรพิเศษของเราวันนี้ก็คือนะคะวันนี้ซื้อ1เราแถมให้2แบบนี้เลยค่ะนะคะ 3ชิ้นนี้ปกติ
ค่ะ โอ้โห
3,870 บาทวันนี้จ่ายเพียงแค่ 2,900 บาทโทรมาทันใน100สายก็รับไปเลยค่ะทุนประกันอัคคีภัยรวมแล้วเนี่ย 600,000 บาทนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้5ชิ้นนะคะ5ชิ้นเนี่ยจ่ายเพียงแค่ 2,900 บาทเท่านั้นคือคุ้มสุดๆซื้อไว้เลยแล้วเก็บเอาไว้ได้นานถึง3ปีค่ะ
ค่ะ
02-111-6000 หรือ Line @anyone 119 นี่เป็นการลงทุนแค่หลักพันนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมได้ทุนประกันอัคคีภัยถึง 600,000 บาทแถมให้ไปเลยฟรีๆหาที่ไหนไม่ได้ค่ะแค่ประกันอัคคีภัยอย่างเดียวเนี่ยก็คุ้มมากๆแต่ต้องจองตอนนี้เท่านั้นจองให้ทันนะคะ
ค่ะ
02-111-6000 หรือ Line @anyone 119 นะคะคุ้มสุดๆกับโปรนี้ที่นี่ที่เดียวค่ะ1แถม2โทรมาทันใน100สายแรกแถมประกันอัคคีภัยให้คุณผู้ชมทุนประกัน 600,000 บาทนะคะ5ชิ้นนี้ปกติ 3,870 จ่ายแค่ 2,900 บาทเท่านั้นไม่มีที่ไหนอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมคะเก็บไว้ได้นานถึง3ปีโทรเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ค่ะ
02-111-6000 นะคะวันนี้ให้ขนาดนี้ต้องรีบจองแล้วนะคะใกล้หมดเต็มทีค่ะ100สาย
คุณผู้ชมค่ะรีบกันหน่อยค่ะเรื่องไฟไหม้เราต้องรีบป้องกันกันไว้ก่อนจริงๆถ้าใครฟังไม่ทันเดี๋ยวพี่กระเต็นย้ำโปรกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ
ซื้อ1แถม2นะคะแล้วแถมประกันอัคคีภัยให้2ฉบับเลยค่ะรวมทุนประกันทั้งหมด 600,000 บาทแต่ว่าคุณจ่ายเพียงแค่ 2,900 บาท โทรตอนนี้ให้ทัน เหลืออีกไม่กี่สายเท่านั้นแล้วค่ะนะคะจากใจคนที่อ่านข่าวไฟไหม้มากว่า
ค่ะ
20 ปีนะคะเราไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับชีวิตของใครนะคะ
โอ้โฮ
เชื่อเต็นป้องกันเอาไว้ก่อนค่ะ
ค่ะ
ด้วย Anyone คุ้มค่าที่สุดแล้วค่ะ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆ แล้วถ้าโทรจองทันในวันนี้นะคะ ส่งฟรี รูดบัตรได้ เก็บเงินปลายทางก็ได้ถ้าวันนี้ยังไม่มีเงินไม่เป็นไรจองสิทธิ์ไว้ให้ทันก่อนสะดวกแบบไหนเลือกแบบนั้นเลยค่ะจัดมาให้คุณผู้ชมแต่ต้องตอนนี้เท่านั้นค่ะ
อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
021116000 หรือ Line @anyone 119 นะคะ วันนี้ขอให้โทรจองให้ทันเท่านั้น ในรายการนี้รายการเดียวนะคะ นี่เป็นรายการแรกที่จัดโปรให้ใหญ่ขนาดนี้นะคะ คุณผู้ชมรีบโทรมาให้ทันเลยค่ะ 021116000 หรือ Line @anyone 119 ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่พี่กระเตนบอกไปว่าเรื่องของไฟไหม้มันใกล้ตัวแล้วก็เกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่กระเตนนะคะ มาช่วยกันเตือนภัยแล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ